ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
เคยเปิดดูเอกสารของกองทุนรวมแล้วรู้สึกเหมือนกำลังอ่านภาษาต่างดาวกันไหมครับ มีแต่ตัวเลข มีแต่ศัพท์เทคนิคเต็มไปหมดเลย วันนี้เราจะมาลองแกะมาเจาะลึก Fund Fact Sheet ของกองทุน KFNS50-A ไปพร้อมๆ กันเลยครับ นี่แหละครับ พอเปิดมาปุ๊บก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลย ตารางอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แล้วไหนจะศัพท์แปลกๆอีก เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกับความรู้สึกแบบนี้ คือแบบงงไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าอีกแค่ 5 นาทีต่อจากนี้ เราจะมาเปลี่ยนความสับสนให้กลายเป็นความเข้าใจ มาดูกันครับว่าข้างในเอกสารฉบับนี้เนี่ยเขาซ่อนอะไรที่น่าสนใจไว้ให้เราบ้าง เอาละครับ พร้อมแล้วนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย มาทำความรู้จักตัวตนจริง ๆ ของกองทุน KENFS50-A กันก่อนครับ ชื่อเต็มเขาจะยาวๆหน่อยนะครับ แต่ว่า keyword สำคัญที่ต้องจับเลยก็คือ Equity Large Cap ครับ มันหมายความว่าเงินลงทุนของเราส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่ในบริษัทใหญ่ๆที่ค่อนข้างมั่นคงในบ้านเรา แล้วก็อีกคำหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ สะสมมูลค่า อันนี้เป็นตัวบอกเลยครับว่ากองทุนนี้จะไม่มีการจ่ายปันผลออกมา แต่กำไรทั้งหมดจะถูกนำกลับไปลงทุนต่อ เหมาะกับคนที่อยากให้เงินเติบโตไปเรื่อยๆ ในระยะยาวนั่นเองครับ และจุดนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย กองทุนนี้เขาใช้กลยุทธ์แบบที่เรียกว่า active management ลองนึกภาพตามนะครับว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาไม่ได้แค่ขับรถตามๆตลาดไปเรื่อยๆ แต่เขาพยายามจะหาทางลัด หาช่องทางที่จะสร้างผลตอบแทนให้ชนะดัชนีให้ได้ครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเงินที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันถูกเอาไปลงทุนในอะไรบ้าง มาครับ เรามาแอบส่องพอร์ตของกองทุนนี้กัน นี่คือนโยบายหลักของเขาเลยครับ เงินลงทุนส่วนใหญ่ หรือพูดให้ชัดๆ ก็คืออย่างน้อย 80%จะถูกนำไปลงทุนในหุ้นของบริษัทใหญ่ 50 ตัวแรกของตลาดหลักทรัพย์แอป หรือพูดง่ายๆก็คือเรากำลังเดิมพันไปกับการเติบโตของบริษัท ที่เป็นเหมือนหัวหอกของเศรษฐกิจไทยนั่นเองครับ และถ้าเราลองมาดูที่แผนภูมินี้นะครับ โอ้โห จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นอีกเยอะเลยว่าเงินลงทุนกว่า 98%เนี่ยกระจุกตัวอยู่ในหุ้นและหน่วยลงทุน เป็นการตอกย้ำเลยว่านี่คือกองทุนหุ้นแบบเน้นๆจริง ๆ ดังนั้นใครที่สนใจลงทุนก็ต้องเตรียมใจรับความผันผวนของตลาดหุ้นแบบเต็มที่เลยนะครับ แล้วหุ้นที่ว่าเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง นี่คือ 5 บริษัทชั้นนำที่กองทุนนี้เข้าไปถือครองมากที่สุดครับ จะเห็นว่าเป็นชื่อที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเดลต้า ปตท หรือแม้กระทั่งสนามบินที่เราใช้บริการกันอยู่ และแล้วก็มาถึงคำถามที่ทุกคนรอคอย ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย กองทุนนี้ทำผลงานเป็นยังไงบ้าง ไปดูscorecard ของเขากันเลยดีกว่าครับ ลองดูที่ตารางนี้ดีๆนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบผลตอบแทนของกองทุนในช่องซ้าย กับผลตอบแทนของดัชนีตลาดในช่องขวา จะเห็นว่าในช่วง 1-3 ปีที่ผ่านมาผลตอบแทนของกองทุนยังตามหลังตลาดอยู่นะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับกองทุนที่มีเป้าหมายว่าจะต้องเอาชนะตลาดให้ได้ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆเลยนะฮะ ลองมาซูมดูที่ผลตอบแทนเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังกัน กองทุนทำได้ 3.07%ต่อปี แต่ถ้าเราลงทุนตามตลาดไปเฉยๆเนี่ย จะได้ผลตอบแทนถึง 4.20%ต่อปี ตัวเลขนี้มันฟ้องชัดเลยครับว่า ความพยายามที่จะเอาชนะตลาดของผู้จัดการกองทุนในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานั้น อาจจะยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นักครับ แล้วเวลาที่เราอ่านเอกสารพวกนี้นะครับ เรามักจะเจอศัพท์แปลกๆ อย่าง Alpha Sharpe Ratio มันคืออะไรกันแน่ ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเรามาถอดรหัส 2 คำนี้กัน บอกเลยว่ามันสำคัญกว่าที่คิดเยอะเลยครับ อัลฟาเนี่ยถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็เหมือนกับเป็นเกรดของผู้จัดการกองทุนนั่นแหละครับ ถ้าค่านี้เป็นบวก ก็แปลว่าเก่ง สามารถสร้างผลตอบแทนชนะตลาดได้ แต่สำหรับกองทุนนี้ค่าอัลฟาดันติดลบอยู่ที่ 1.49%ครับ ซึ่งก็เป็นการยืนยันข้อมูลที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้ว่าผลงานยังตามหลังเกณฑ์มาตรฐานอยู่ ส่วน Sharpe Ratio นะครับ จะเป็นตัวบอกเราว่าผลตอบแทนที่ได้มาเนี่ยมันคุ้มกับความเสี่ยงหรือเปล่า เหมือนเราถามตัวเองว่ากินบุฟเฟ่ต์มื้อนี้อิ่มคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหม ยิ่งค่านี้สูงก็ยิ่งดีครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยค่าติดลบ ซึ่งก็หมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาผลตอบแทนที่ได้รับ มันยังไม่ค่อยคุ้มกับความเสี่ยงที่ต้องแบกรับเท่าไหร่นัก เอาละครับ นอกจากเรื่องกำไรขาดทุนแล้วเนี่ย มันยังมีอีก 2 เรื่องที่เราต้องดูให้ดีๆเลย นั่นก็คือเงินที่เราต้องจ่ายหรือค่าธรรมเนียม และความเสี่ยงที่เราต้องเจอครับ นี่คือค่าใช้จ่ายแฝงที่จะถูกหักออกจากเงินลงทุนของเราไปทุกๆ ปีนะครับ รวมๆแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.88%ต่อปี ซึ่งอาจจะดูเหมือนเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะนะครับ แต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็มีผลกระทบต่อผลตอบแทนโดยรวมของเราได้เหมือนกัน และนี่ก็คือระดับความเสี่ยงของกองทุนนี้ครับ 6 เต็ม 8 จัดว่าอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียว เหตุผลง่ายๆเลยครับ ก็เพราะว่าเรากำลังเอาเงินไปลงในตลาดหุ้นเป็นหลัก ซึ่งก็เหมือนกับการเล่นรถไฟเหาะนี่แหละครับ มีทั้งช่วงที่ขึ้นสูง และช่วงที่ลงแบบหวาดเสียวได้ตลอดเวลา เดินมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ นี่คือบทสรุปและข้อมูลสำคัญที่ต้องรู้ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนกับกองทุนนี้ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเริ่มต้นลงทุนได้ง่ายมากๆเลย แค่ 500 บาทก็เริ่มได้แล้ว แถมยังซื้อขายได้ทุกวันทำการของธนาคารสะดวกสบายมากๆครับ และนี่อาจจะเป็นประโยคที่สำคัญที่สุดในวันนี้เลยนะครับ ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ตัวเลขสวยหรูหรือว่าตัวเลขที่ย่ำแย่ที่เราเห็นกันมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่ภาพในกระจกมองหลังเท่านั้นครับ ไม่ได้แปลว่าถนนข้างหน้าจะต้องเป็นเหมือนเดิมเสมอไป หวังว่าการเจาะลึก Fund Fact Sheet ในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดตามกันก็คือ หลังจากที่ได้เห็นข้อมูลทั้งหมดนี้ไปแล้ว ถ้ามีเอกสารกองทุนฉบับอื่นมาวางในตรงหน้า ตอนนี้จะพลิกไปดูที่หน้าไหนก่อนเป็นอันดับแรก และจะเริ่มตั้งคำถามอะไรกับมันบ้างครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ